วันที่ 27 เม.ย. 64 มาร์กา สื่อดังของสเปนรายงาน ทอฟฟี่สีน้ำเงิน เอฟเวอร์ตัน สโมสรแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีก อังกฤษให้ความสนใจคว้าตัวฟิลิปเป้ คูตินโญ กองกลางทีมชาติบราซิลของ เจ้าบุญทุ่ม บาร์เซโลนา สโมสรดังในศึกลา ลีกา สเปนมาสู่ถิ่นกูดิสันปาร์คในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับคูตินโญย้ายจากทีมลิเวอร์พูลไปอยู่กับบาร์เซโลนาเมื่อเดือนมกราคมปี 2018 ด้วยค่าตัวสถิติสโมสร 142 ล้านปอนด์แต่ไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งสมัยค้าแข้งกับหงแดงในสีเสื้อของบาร์เซโลนาได้และตามรายงานล่าสุดจากสื่อแดนกระทิงดูระบุว่าโรนัลด์ คูมันผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาพร้อมพิจารณาปล่อยตัวคูตินโญในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องมองว่าในปัจจุบันทีมแข็งแกร่งมากพออยู่แล้วถ้าขาดคูตินโญไปก็จะไม่ส่งผลกระทบอะไรโดยมีเอฟเวอร์ตันที่สนใจดึงกลับมาค้าแข้งในอังกฤษอีกครั้งทั้งนี้รายงานระบุเพิ่มเติมด้วยว่าเอฟเวอร์ตันเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอแรกจำนวน 40 ล้านยูโรให้บาร์เซโลนาพิจารณาเพื่อขอซื้อตัวคูตินโญในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า